Happy Birthday นะคะพี่ณเดชน์ปีนี้ก็ 21 ปีแล้วเป็นรุ่นพี่แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ติดตามผลงานพี่ณเดชน์มาตั้งนานแล้ว เห็นว่าน่ารักดีนิสัยดีแล้วก็เป็นกันเองดีติดดินค่ะ ชอบพี่ณเดชน์เป็นอย่างนี้ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ครั้งนี้ได้มา trip ของเล เป็นอะไรที่พิเศษมากค่ะ จะติดตามผลงานตลอดไปนะคะ
Happy birthday นะจ๊ะแบรี่ขอให้แบรี่มีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนฝันนับเงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านล้านนะจ๊ะแบรี่โชคดีจ้า
Happy birthday นะคะณเดชน์ขอให้อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีนะจ๊ะ มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
Happy Birthday ค่ะ จะติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้มีความสุขตลอด
สวัสดีค่ะ น้องณเดชน์พี่ยานะคะ ติดตามผลงานมานานแล้วค่ะ แล้วก็ เห็นณเดชน์แล้วมีกำลังใจค่ะ แล้วณเดชน์ก็จะเป็นกำลังใจให้ณเดชน์ด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆแต่ละดีตลอดปีและก็ตลอดไปเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีจ้าน้องณเดชน์ปีนี้ก็21 ปีแล้วเนาะเป็นผู้บ่าวแล้ว ก็พี่ก็ขอให้น้องณเดชน์มีความสุขหลายๆ มีงานหลายๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง พี่ดีใจและ ที่ได้มาใกล้ชิดน้องณเดชน์ที่ america ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอให้พี่ณเดชน์หล่อทุกวันนะครับ แล้วขอให้ร่างกายแข็งแรง
วันเกิดของณเดชน์ปีนี้ก็ขอให้ณเดชน์มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ผลงานก็ให้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทั่วไปทั่วโลกเลย <laughs> อยากจะบอกณเดชน์ว่าณเดชน์หล่อมาก <laughs> แอบนอกใจแฟนนิดนึง
Happy Birthday ครับ ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอให้ณเดชน์นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง มีความสุขสมหวัง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday พี่ณเดชน์ Woohoo! Happy birthday นะคะ 21 ปีแล้ว ขอให้พี่ณเดชน์สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกให้พี่ณเดชน์รู้ว่า <coughs> ยูเป็นพี่ชายที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือหรือว่ามีอะไร I'm always here, okay? Happy birthday. <laughs>